ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ บ่ายๆวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2566 ค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะ ก็จะเป็นคันแรกเป็นคูโบต้า L4708 เป็นตัว DT นะคะ L4708 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพรวนใหม่ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ คันนี้เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคันนะคะ บอดี้ทุกตัวเป็นบอดี้เบิกศูนย์นะคะ ได้ยางใหม่4เส้นค่ะ แล้วก็ใบดันเหลือเปลี่ยนใส่ใบเกรดใหม่นะคะ ใบดันเหลือเปลี่ยนใส่ใบเกรดใหม่นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 379,000 บาทค่ะ ชุดตะแกรงหน้าชุดไฟพวกบอดี้ส่วนพวกนี้คือเบิกศูนย์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เบิกศูนย์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เบาะใหม่ค่ะ ชุดไฟต่างๆนะคะ ยางก็ใหม่นะคะ 379,000 บาทค่ะ ช่วงท้ายนะคะ แขนกลาง แขนปรับซ้ายขวา โซ่ข้าง อันนี้ก็คือให้ชิ้นใหม่หมดเลยนะคะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ผานตาเพชรก็จะเป็นใบ 24 นิ้วจำนวน 5 ใบนะคะ ท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาชมที่หน้าร้านของเราได้นะคะ หรือจะจบออนไลน์กันได้ทั่วประเทศเลยนะ คลิปมันมีคลิปแยกให้อยู่นะคะ ลงไปเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นตัว 47 ตัวนี้เนาะค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า L3608 เป็นตัว SP นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนตราช้างนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะคะ สีไปตามเดิมค่ะ เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่แล้ว เปลี่ยนเบาะให้แล้วค่ะ 295,000 บาทนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ถัดมาเป็น L4018 ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนตาช้างนะคะ เช็คพร้อมใช้ให้นะคะ แต่ว่าไปสีเดิมค่ะ ราคา 335,000 บาทนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า L3608 ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีผาน3ตาช้างนะคะ ยางสวย4เส้นค่ะ รถบ้านนะคะ รถสวยเดิมค่ะ 259,000 บาทนะคะ เช็ครถซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรี ไปเป็นสีเดิมนะคะ แล้วก็มีฟรีเบาะใหม่ แล้วก็ฟรีหลังคาใหม่ แล้วก็มีฟรีท่อไอเสียให้ใหม่อีกนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า L3608 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนตาช้างนะคะ เช็คพร้อมใช้ให้นะคะ รถไปสีเดิมค่ะ แล้วก็มีเบาะใหม่มีหลังคาใหม่นะคะ 239,000 บาทค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า L4018 นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีผานพวนตาช้างนะคะ ตัวนี้จัดเซฟให้ 3 ชิ้นนะคะ 379,000 บาทค่ะ ก็มีโรตารี่ RX 165E ให้ด้วยนะคะ สีสภาพไปตามเดิมค่ะ มีฟรีเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวให้นะคะ ถัดมาเป็น L40 ไม่ใช่สิ L4508 เป็นตัว DT นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีผานใบ 24 นะคะ สีไปตามนี้เลยนะคะ จากเจ้าของเดิมเลยนะคะ ราคา 219,000 บาทนะคะ ปกติ 239,000 บาทนะคะ ลดทันที 20,000 บาทนะคะ ไปตามนี้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ในระยะ 200-300 กม.นะคะ ลดไปตามนี้เลยนะคะ ถัดมา L3408 เป็นตัว DI ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็มีหางพวนนะคะ 199,000 บาทค่ะ ยางหน้าใหม่ยางหลังก็สภาพสวยนะคะ หลังนี่จะเป็นน่าจะ 99% ได้นะคะ จะบอกว่ายางใหม่4เส้นนี้ก็บอกได้เลยนะ แต่ว่ายางหน้าน่ะใหม่ชัวร์ๆค่ะ ยางหลังมันดอกยังสูงมากๆค่ะ ไม่มั่นใจว่าเพิ่งเปลี่ยนมาหรือเปล่าเนาะ ส่วนใบดันแล้วก็ส่วนคันล่าแล้วก็ส่วนนี้ค่ะทำสีมานะคะ ใส่เบาะใหม่ใส่หลังคามาใหม่นะคะ ช่วงท้ายเป็นสีเดิมค่ะ 199,000 บาทค่ะ L34 ตามสภาพตัวนี้ตัวรถใบดันผ่านพวน 13 นะคะ 130,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็น L3408 ตัวรถตัวเปล่านะคะ 100,000 บาทถ้วนนะคะ ตัวเปล่า 100,000 บาทถ้วนนะคะ ก็จะมี KRT นะคะ มี KRT 49,000 บาทค่ะ ตัวเปล่า 49,000 บาทนะคะ ติดขับได้ปกติค่ะ New Holland 100 แรงนะคะ ตัวรถใบดันผ่าน 5 ค่ะ 435,000 บาทนะคะ Ford 7710 ค่ะ 395,000 บาทค่ะ L5018 ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ 399,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมี L4508 DI Special นะคะ เก็บเช็คสภาพ บวกทำสีทั้งคันนะคะ เครื่องเดิมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ยางหน้า 80% ส่วนยางหลังจะใส่ยางหลังให้ใหม่นะคะ แล้วก็เช็คสภาพให้ใหม่หมดนะคะ ตัวรถไปดันผานพวนค่ะ จบอยู่ที่ 285,000 บาทนะคะ ท่านไหนอยากได้ตัว 45 DI Special เก็บสภาพสวยๆ ค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ หรือว่ามาจองได้นะค่ะ 4708 ว่าจะเอาเข้าเก็บสภาพนะคะ แต่ว่าระบบยังดีๆอยู่ค่ะ แต่ว่าจะรื้อเก็บสภาพทำสีนะคะ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆก็มีตัวยกร่อง ตัวผานพวน ตัวขุดมัน ตัวตัดหญ้า มีตัวโรตารี่นะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0880360853 0850876581 ค่ะ